ครับนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวทุกคนทุกท่านครับพี่น้องนะครับสวัสดีนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวนะครับ และทำเกษตรกรทุกคนนะครับเอาสำหรับเช้านี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือสมเด็จครับพี่น้องนะครับ เอาหลายคนบ่ทันแล้วข้าวแล้วน้ำเด้อนะครับบ่ทันงัวก็บ่ทันเข้าหลายนะครับ ก็ก็ถือว่าพอมีให้ชมอยู่ดอกครับพี่น้องนะครับ บ่หลายแต่ว่าก็ถือว่ามีให้เลือกนะครับ ผู้อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับพี่น้องงัวนะครับใส่การใส่งานนะครับหรือว่างัว งัวไปเลี้ยงนะครับ เข้ามาได้นะครับตลาดนัดโคกระบือสมเด็จนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้องนะครับเปิดทำการซื้อการขายนะครับ ผู้กำลังมองหางัวหรือว่าอยากนำเข้าใหม่นะครับเป็นจั่งใดนะครับราคา เดี๋ยวไว้พาพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ อยากชมเบิ่งใดติชมกันเข้ามาได้นะครับพี่น้องนะครับผ่านคอมเมนต์นะครับ เอา พี่พ่อจักบาทพ่อ
ห้องสามหมื่นห้าไหมลูก
สามหมื่นห้านะครับท้องบ่พ่อ
ในเดือนหนึ่งครบตัว
เอาได้เดือนหนึ่งครับพี่น้องนะครับผสมตัวนะครับแต่ว่าบ่ทันประกันท้องนะครับ เอา
บวกวันได้
ราคาสามหมื่นห้าแล้วพ่อเนาะ สามหมื่นห้าครับพี่น้องงัวสาวเนาะพ่อ
ว่าสาวว่าสาว
งัวสาวครับพี่น้องนะครับ นี่แหละ แดงดีนะครับนิสัยหูเชื่องนะครับจับได้บายได้ครับพี่น้อง ทางนี้ย้อนแสงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ่ายพี่น้องนะครับรับชม เบิ่งหลายๆมุมนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับเพื่อผู้บ่ได้มาก็อยากซื้อทางโทรศัพท์นะครับ ตำหนิส่วนอื่นนะครับบ่ได้ถ่ายบ่ฮอดบ่ถึงให้พี่น้องนะครับโทรสอบถามเจ้าของงัวเบิ่งนะครับ ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะพ่อเนาะ
ร้อยสี่สิบบวก
สี่สิบกว่าๆอยู่นะครับ เอางัวสาวใหญ่ไปไหนเนาะพ่อเนาะ
ง่ายไปไหนง่ายไปไหน ว่ามันได้สิบเก้าเดือน
พ่อมา พ่อมาตัวนี้
ว่าสามตัว
สามตัวนะครับตัวนี้จักบาทแม่ลูกบ่พ่อนี่
แม่ลูกห้องสามหมื่นห้า
แม่ลูกห้องสามหมื่นห้าครับพี่น้องลูกสาวนะครับ แม่ลูกสามหมื่นห้าพันบาทราคาห้องนะครับ แม่ก็ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับพี่น้องนะครับ
แม่ฮี่ขึ้นเลย
ผู้ใดสนใจนะครับนี่แหละ แม่เป็นงัวกระทบนะครับสูงร้อยสี่สิบคือกันนะครับ เอา สามหมื่นสามหมื่นห้ากันบ่พ่อ เอา ชุดนี้เจ็ดหมื่นเนาะ สามตัวห้องเจ็ดหมื่นครับพี่น้อง
สามตัวห้องเจ็ดหมื่น
ต่อรองเอานะครับต่อรองไหลเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
เอาอยู่ไกลก็ไปส่งกันคือเก่าครับพี่น้องนะครับอยู่ไกลก็โทรมาเบิ่งนะครับที่นั้นไปกันได้นะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
หนึ่งสามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองนะครับพ่อยังก่อน
พ่อป้อม
เอาพ่อป้อมอยู่
สารคามน้ำบ่เกี่ยว
สารคามน้ำบ่ต้องว่าซั่นพี่น้องนะครับกันทลาสารคามนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ
อ่าครับผมครับผม
เอา กล้าจักบาทอัน
ไปทายานกล้อง
จักบาท
สามสิบห้า
สามสิบห้านะครับ
แม่มันท้องไป
ยืน ดาวดังครับพี่น้องนะครับดาวดัง
นี่อย่ามาหาไทย
ดาวดัง ดาวดังนี่พี่น้อง
มันดัง
สามสิบห้าวันนั้น
ต่อรองได้
สามสิบห้าต่อรองได้นะครับ
รูปแรกประกันตามนี้ครับ
ประกันตำหนิให้เนาะ
งานทุกอย่าง
นะครับประกันตำหนิประกันสุยางนะครับแม่ผสมไป
แม่ ยังไม่ได้ผสมเพิ่นว่า
นั่งเนาะนะครับเป็นงัวลูกผู้นะครับพี่น้อง
บ่ได้ถามเพิ่น
สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
แม่นมีลูกหรือบ่แม่ก็ได้
บ่รู้กันบ่ถามมัน
ราคาห้อง
แม่นเซิงแล้วติ
เอาต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับราคาห้องไปซื้อนะครับ ตำหนิบ่มีเนาะ
ประกันครับประกัน
ประกันตำหนิให้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท ราคาห้องครับพี่น้องนะครับก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับ เอา แม่อ้างดีดอกสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องแม่นะครับเป็นงัวไทยกลางๆบ้านเฮานะครับเลี้ยงง่ายๆกินง่ายๆครับพี่น้องซุมนี้นะครับ เอามองเปิดมองห้องนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนนะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สามหนึ่งสองสี่
สามหนึ่งสองสี่นะครับหอยนัดอยู่ <coughs> อำเภอนามนนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับเข้าไปเบิ่งได้นะครับเข้าไปชมตัวจริงนะครับแม่ลูกตัวผู้ เอา ไปมันมันเด้อนัดนะครับ ตรงก้อยย่างเข้าไปชมแม่ลูก แม่ลูกแก้วหวานน่ะ แม่ลูก ของหน้าบ่ เจ้าบาทครับราคา
แม่ลูก สี่สิบหกเปิดไว้
สี่สิบหกนะครับราคาห้องเนาะ ลูกสาวพอได้น่ะคือแดงดีแท้
ช็อกโกแลต
ลูกสาวช็อกโกแลตครับพี่น้องนะครับ ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ดนะครับของ วีไลฟาร์มนะครับ มันเด่นเรื่องเม็ดสีนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้งัวแดงๆนะครับ ตอบโจทย์ครับพี่น้องนะครับช็อกโกแลตตอบโจทย์เลยนะครับ ราคา สี่หมื่นหกพัน นะครับมองเปิดมองห้องนะครับยังสามารถเพาะต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับผม ลูกแดงเสียบตาเลยเนาะ
แวน
ผลงานการใจลูกนะครับพอสามเดือนไปน่ะ
จักเดือนว่าพะยา
ในสองเดือนครึ่ง
เพราะว่า สองเดือนครึ่งนะครับแต่งเขาเรียบร้อยเนาะ แต่งเขาเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับแม่ก็เป็นง้อกระดูกโครงสร้างนะครับบามัน ออกกระทบนะครับ ในเรื่องโครงสร้างนะครับกระดูกเติมบามันเข้าไปอีกก็เป็นง้อหูสันแล้วครับพี่น้องบัดนี้นะครับ เนาะ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับมองเปิดมองห้องครับพี่น้อง พูดคุยต่อรองกันได้คือเก่านะครับ นี่แหละ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนนะ เบอร์ใดพอวัง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แปดสองสามศูนย์
ประชาสัมพันธ์นะคะ ไปถึงพ่อถนอม
แปดสองสามศูนย์นะครับพอสว่างนะครับพี่น้องอยู่อำเภอกำมะลาไสยครับพี่น้องนะครับ
บ้านน้องอีเถานะคะ อ่าทีมงานจะกลับบ้านแล้วนะคะพ่อ
เอาวันนนให้กำมะลาไสยนะครับพี่น้องเฮาอยากเข้าไปชมเบิ่งตัวจริงนะครับเข้าไปได้ครับพี่น้องนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงพ่อถนอม บ้านน้องอีเถานะคะ
ว่ามันสีแดงเสียบตาคือบ่ว่าบ่นะครับลูกสาวเพิ่น
อ่าทีมงานพ่อจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพิ่นรออยู่รถนะคะ
น่าเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
น่าเลี้ยงน่าเลี้ยง
ถ้าพ่อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วให้ไปด่วนๆนะคะ
เอา ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้นะครับโทรสอบถามเจ้าของงัวเอาครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าบาทไอ้นุ่น
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกครับ เอาเสียกเข่าขาพี่น้องเดี๋ยวจัดท่ายืนไว้กันไอ้นุ่นเสียกเข่าขาจักหน้อยครับพี่น้องนะครับ ไอ้ไอ้เราจัดท่ายืนไว้จักหน้อยนะครับ คันเสียกเข่าขานี่ก้มสู้ตัวครับพี่น้องนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ
ถกดีๆแม่พี่ถกเป็นอยู่
แป๊บนึงครับพี่น้อง เอา บ่เป็นเสียกจักหน้อยนะครับ เอานี่แหละยืนยกดีขนาดวัน สองหมื่นหกครับพี่น้องนะครับ ไปแล้ว <laughs> บ่ได้แค่ได้ครับพี่น้องนะแต่ว่างัวไปนั่นซื่อนะครับ เดี๋ยวยืนดีๆจับงามๆครับนะครับเลี่ยมโตจัดๆครับพี่น้องนะครับตัวนี้ เอา
จับมาเก็บ
ปล่อยเลยนุ่น เอาได้แล้วครับพี่น้องนะครับ เอา สองหมื่นหกนะครับลูกสาวตัวเองก็ไอ้นุ่น
เมกาเจ็ดเจ็ดเก้า
ลูกสาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องนะครับสายพันธุ์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับของกับปูฟาร์มครับพี่น้องนะครับพอพันธุ์นะครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับอายุจักเดือนไอ้นุ่น
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนนะครับ หูเชียงดีเนาะนะครับแต่ว่างัว
ว่าเป็นเชือก
มันบ่เป็นเสียกซื่อครับพี่น้องนะครับแยกแม่ออกมาใหม่นะครับก็จับได้บายได้สบายแหละครับนะครับกกหางใหญ่นะครับ
มีแล้ว
กกหางใหญ่เนื้อหนังคอ
มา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 
นะครับ
มามา
เบิ่งครับพี่น้องนะครับ
มามามาเร็ว
นี่ครับ เอา เสียของขาจักหน่อยครับพี่น้องว่าหั่นนะครับแล้วเหลี่ยมตัวจัดนะครับตัวนี้เหลี่ยมตัวจัด โอ้ปีเรียนสามหมื่นเก้าเนาะ สามหมื่นเก้านะครับเพิ่นห้อง เอาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับงัว อนาคตไกลนะครับกระดูกโครงสร้างก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับ ตะนอกตั้งขาตรงดีนะครับเบิ่งหนังข้อย่อยๆนะครับ สองหมื่นหกราคาห้องนะครับ ต่อรองได้น้อยนุ่นเนาะ ต่อรองได้นะครับราคาสามารถพูดคุยกันได้ครับพี่น้องนะครับ จักเดือนในนุ่นอายุมัน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะนะครับใบเบอร์หลอดครบเนาะ เอกสารครบครับพี่น้องนะครับสามารถเอาไปตี F นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ นี่แหละครับพี่น้องลำตัวบัตรยกบัตรยืนนะครับ เอาไปปรุงไปแต่งเอาครับนะครับผู้มีหัวอาหารนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ไอ้นุ่น
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
อันนี้ก็
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับหอยนุ่นอยู่ หน้ามนนะครับพี่น้องนะครับ
สิบท้าย
เอา ขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวบ่ยังเข้าไปเบิ่งหัว ชุดหนึ่งนะครับ กล้าท่องบ่กล้านี่ ท่องบ่
ท้องสี่เดือน
แต่บาทราคา
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับท้องสี่เดือนนะครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นบ่ทายดอกคนผู้ให้
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ
คนโซมแฮงบ่ทายดอก
<laughs> สูงสูงเท่าไหร่กะ
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับท้องที่
สองที่สาม
ท้องที่สามในท้องครับพี่น้องนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นงัวบามันสมัยเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับคิงพุ่มพุ่มมังอังนะครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับตัวท้องเนาะกะเนาะ ตัวท้องเรียบร้อยนะครับประกันท้องครับพี่น้องนะครับผม สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับราคาห้อง ราคาก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้ครับพี่น้องนะครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็กะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
โอ้ยเราบอกผิดเบอร์
เอาเอาไม่ก็ได้
ศูนย์หกสี่สามหนึ่งห้า
ศูนย์หกสี่สามหนึ่งห้า
ศูนย์เก้าเก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้าเก้าครับเอา
หลายเบอร์เลยก็ได้
โทรมาซื้องัวเด้อพี่น้องคนบ่ขายนะครับ
แถมก็ได้แถมก็ได้
แถมก็ได้ว่าซั่นเอา
แถมคนก็ได้
แถมคนก็ได้นะครับพี่น้องนั่นล่ะผู้ใดอยากให้ไปส่งนะครับ สำบายใจบ่ต่อนะครับแต่ว่าอยากเห็นคนก็เอาไปครับพี่น้องนะครับ เอา
โอ้ยหนึ่งมันหนึ่ง
แจ้งข่าวเด้อ
น้องน้อง
น้องน้องนะครับพี่น้องน้องสาวนะครับบ่
น้องสาวน้องสาว
บ่แม่นแฟนนี่ว่าซั่นน้องสาวนะครับ
ร้านเด่นไม่เท่าเนี่ย
เอา ขอบคุณหลายๆ นี่แหละพี่น้องนะครับบรรยากาศนะครับการต่อรองนะครับพูดคุยนะครับซื้อการขายนะครับ
เขามาหยังกว่า โตนะเขามาหยังกว่านะ
ผู้บ่เคยเข้ามานะครับก็เข้ามาสามารถเยี่ยมชมตลาดนะครับแต่ว่าย่างระวังจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ งัวเตะงัวถีบนะครับเอาหยังกับเพิ่นบ่ได้เด้อครับพี่น้องนะครับอยู่ตลาดนัดนะครับ เพราะว่ามัน สุดวิสัยนะครับมันบ่มีผู้ใดอยากให้ตั้งใจให้เตะงัวหรอกครับพี่น้องงัวเตะดอกนะครับ จักบาทน่ะ สามสิบสองราคาห้อง นะครับเอาต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้นะครับงัวแม่สาว นะครับ เห็นข้างตัว ตี เอฟ หนึ่งมาบ่ ตี เอฟ หนึ่งแต่ว่าบ่มีใบเนาะ ตี เอฟ หนึ่งบ่มีใบนะครับเจ้าของเฮ็ดใบหายครับพี่น้องนะครับ สามหมื่นสองพันบาทนะครับ เอาราคาสามารถต่อรองพูดคุยกันได้เนาะนะครับงัวจักปีน่ะ สองปีครับพี่น้องนะครับ เอา แดงเข้มดีนะครับนอกตั้งขาตรงนะครับเตรียมโตจัดนะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้อง คันง่วนจังสี่คันมีน้ำเลี้ยงจักหน่อยนั่นบ่ โอ้ดากอมหนองพองครับพี่น้อง สามหมื่นสองพันบาทราคาเพิ่นห้องไว้นะครับก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับเป็นงัวแม่นางแม่สาวนะครับ เอานี่ล่ะ ต่อได้เนาะนะเนาะ ต่อได้นะครับส่งฟรีจักโลก็ ส่งฟรีจักโล
ห้าสิบโลบ่
ว่าอยู่ว่าถามว่าส่งฟรีจักโลห้าสิบโลว่าซั่นพี่น้องนะครับแต่ว่าก็พูดคุยกันได้คือเก่าหั่นล่ะนะครับมาต่อรองมาซื้อกันมาขายกัน
ราคาร้อยโลก็ได้
เอา
ได้ราคาส่งฟรีก็ได้
ได้ราคาส่งฟรีให้นะครับเอาอยู่แก่ใดพี่น้อง นี่ล่ะ คนทางดีเนาะคนทางดีสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ งัวแม่นางนะครับจักหน่อยก็ได้ผสมแล้วนะเนาะ จักหน่อยก็ได้กับผสมนะครับเอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับผมมื้อนี้ ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ห้อยลัด
หอยลั่นนะครับอยู่
อำเภอน้ำมนต์
อำเภอนามุ่นนะครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์
เอาขอบคุณหลายๆครับนายมันๆนะครับผมนะครับ เจ้าของงัวเหล่ไปใส่เนาะนะครับมีไอ้ผู้หนึ่งเราคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องว่าอยากเบิ่งงัวเหล่นะครับ เจ้าของเราบ่อยู่ไหมมันเราขายเลยคือเด้อผม ผู้เจ้าของมาหางัวเลี้ยงครับพี่น้องนะครับงัวหลายอยู่เด้อนะครับ เขามาหาจับจ่ายซื้อขายนะครับ เดี๋ยว บ่าวย่างเข้าไปก่อน งัวก็ ถือว่าพอมีให้เรียกครับพี่น้องนะครับแต่ว่า มันก็บ่ทันแล้วข้าวแล้วน้ำนะครับห่าลางคนก็แล้วห่าลางคนก็บ่ทันแล้วนะครับมันก็หลายเหตุการณ์นะครับ คันมันท่วมจังหวัดมันก็หลายแหละครับพี่น้องนะครับส่ำเบิ่งหมอลำน่ะผู้ยากผู้บ่ยากนะครับจักบาทโบ้ราคา
อยากได้สาวสองไหม
ยี่สิบสองนะครับราคาห้องครับพี่น้อง เอา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับราคาห้อง สามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับงัวแม่สาวอายุประมาณ
สี่สองปีนิด
สี่สองปีนิดๆครับพี่น้องนะครับเขียวคู่นะครับเอา ราคาห้องนะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับตัวใดอีกตัวนี้จักบาท
ตัวนี้ก็ราคาส่ำกันครับ
สองหมื่นสองพันคือกันนะครับเอาหม่องห้องเนาะ หม่องขายก็บ่ให้นะครับ ให้หน่อยก็บ่ขายให้หลายก็ให้พอดีกันก็ขายนะครับให้หลายโพดก็ฟ้าวคุบไว้ <laughs> เอาให้หลายโพดก็ฟ้าวคุบเด้อครับพี่น้องนะครับ นี่ล่ะ เอา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับราคาห้อง ให้เลยแฮงดีว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ล่ะ ต่อรองกันได้เด้อครับพี่น้องนะครับ ต่อรองได้นะครับ เอามาอีกตัวไอ้บ่
สามครับ
สามตัว
ราคาส่ำกัน
ซ้ำกันนะครับ บ่ทันขายเลยบ่นี่ บ่บ่ทันขายจักตัวเลยบ่
บ่ครับ
เอายกนี่ไปก็ได้ตัวพี่น้อง หกหมื่น นะครับบ่ให้ต่อให้ บ่ให้ต่อให้เลย ยกนี่ หกหมื่น ก็ได้ตัวนะครับเอา ตัวนี้มีไฟหางน้อยหนึงหน่อยเนาะ ไฟหางไฟหางขาดน้อยหนึงครับพี่น้องนะครับ ตัวราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับราคาซ้ำกันในสามตัวนะครับ เอาผู้อยากได้นะครับหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง งามดีหรอกนะครับ งัวแดงเบิดได้ครับพี่น้องนะครับงัวแดงสามตัวเลยนะครับเอา เบิ่งนะครับเปรียบเทียบราคานะครับผู้จะซื้อจะขายนะครับหรือว่าอยาก หางัวใส่คอกใส่หลักนะครับ เอา บอกว่างัวสาวสิมันถือครับพี่น้องนะครับ มันดีถือคันสาวน้อยๆแยกนมแม่นี่อยากอยากแพงจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นตาหักเนาะ ความเป็นตาหักนะครับ เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนบ่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
ครับ
นะครับเอาห้อยโบอยู่โพชัยครับพี่น้องนะครับ ขายแล้วบ่แม่บัด
ประชาสัมพันธ์นะคะถึงรถรับจ้างทั่วไปนะคะ
โอ้คือมันเถอะวะ คือมันแท้
อ่ามีว่าจะไป ดอนจาน โคมหนึ่งผู้ใดสนใจว่าติดต่อเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เอา จักบาทก็คิว จักบาทราคา
ประชาสัมพันธ์ถึงรถรับจ้างทั่วไปนะคะ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับเอา
ท่านใดสนใจนะคะให้มาติดต่อ
งัวแม่นาง
อยู่กองอำนวยการตอนนี้นะ
นะครับ แม่นางแม่สาวสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องนะครับ ตะหนอกตั้งขาตรงดีนะครับ เอา โอ้งามดีครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่นางแม่สาวนะครับผู้สนใจนะครับอยากได้กับน้องเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ มองเปิดมองห้องไว้นะครับ ขายงัวอะไรไม่อยู่ไกลแท้ ห้อยหน่อยครับพี่น้องนะครับ ยันยันจักหน่อยนะครับ เอาสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับมองเปิดมองห้องไว้นะครับ สามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับเดี๋ยวไปพาเบิ่งวันไทยมันจักหน่อยครับพี่น้อง เบิ่งแม่งนี่ หางปานหางเขียวะ เบิ่งการเข้าหางเบิ่งฝ้อยหางครับพี่น้องนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับบ่ได้แต่งครับพี่น้องตัวนี้นะครับ เอา นี่ล่ะ โอ้บาดยกบาดยืนนะครับเลี่ยมตัวครับพี่น้องนะครับ สวยๆนะครับราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ปีเรียนๆบ่ได้เด้อครับพี่น้อง หาหยังเราดินี่ เอาหม้อไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับซ้ำมันลงนะครับผม สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับราคาห้อง ตัวนี้จักบาทเที่ยว จักบาทราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับ แม่สาวน้อยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับราคาห้อง ราคาห้องก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้นะครับงัวนะครับนี่เล็กน้อยก็จับได้เด้อครับพี่น้องนะครับ เล็กน้อยก็เลี้ยงได้นะครับ งัวนิสัยหูเชียงดีนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผม เอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนนะไป ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดศูนย์ ห้าสองสี่ นะครับเอา หอยลี่กับมาลาใสครับพี่น้องนะครับลูกไส้หน่อยเพิ่นนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับนะมันๆครับผมนะครับสองตัวครับพี่น้องนะครับ โอ้บ่าวมักจะเข่าหางมันหรอวะ เบิ่งครับพี่น้องนะครับ เบิ่งไข่มัน เอาต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ เอาย่างเข้าไปไปตลาดฝั่งนี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ งัวก็ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องนะครับ จากปกติร้อยก็เหลือห้าสิบนะครับเพราะว่าหลายคนมีอยากการอยากงานนะครับ โอ้ได้ว่าพวกเรา
สามหมื่นห้าครับสามหมื่น
สามหมื่นห้านะครับแม่ลูกแม่ลูกตัวแม่ครับพี่น้องนะครับสามหมื่นห้าพันบาท
แม่ลูกครับสามหมื่นห้าสองตัว
ราคาห้องเนาะพ่อเนาะ
ครับราคาห้องสามหมื่นห้า
เอาแม่หนาดังลูกบ่ดังเด้อครับพี่น้องนะครับ
ผมมีตำหนิยัง
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับมองห้องนะครับ ราคาก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ นี่แหละลูกสาวเพิ่นนะครับ
แม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกนะครับ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้องนะครับเป็นงัวยืดนะครับงัวกลางดีอยู่นะครับ สี่เป็นสามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาห้องได้งัวสองตัวเนาะพอเราเนาะ
ครับหัวสองตัว
ได้งัวสองตัวครับพี่น้องนะครับลูกก็จังน้อยก็เป็นสาวนะครับ มองเปิดมองห้องไว้ซื่อนะครับราคา
ครับมองห้องมองห้อง
สามารถต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่า
บ่แม่นราคาขายเด้อราคาห้อง
แม่หนาดังเกือบเบิดหนาเด้อครับพี่น้อง
งอนใหญ่งามเลี้ยงเฮ็ดแม่พันธุ์ได้
เอา สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตำนี้มีหยังบ่พอเรา มีแตหนาเนาะ
แม่นาเหลียวเห็น
มีแตหนาหมองเดียวนะครับมีแตหนาหมองเดียวเย็นแหละครับพี่น้องนะครับแข้งขาดีนะครับ
ขาดีเบิด
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พอเรา
โทรมากันหน่อยเฮ้ย
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง สามศูนย์ห้าสองนะครับเอาพอเราครับพี่น้องพอเราหน้ามุ่นนะครับ
สามหมื่นห้ายังมันใหญ่ครับเนี่ย
เอา เดี๋ยวไว้พอย่างให้ชมเบิ่ง พอหยอดได้บาทพ่อ แม่มันได้บาท
ครับ แม่มันสี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สี่สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับราคาห้องนะครับสาวท้องแรกครับพี่น้องนะครับ
แรก
สาวท้องแรกท้องยังเดือนก็พอ
ว่างหาเดือนกว่า
ท้องหาเดือนกว่านะครับก็ ท้องหาเดือนกว่าครับพี่น้องนะครับเป็นงัวสาว
สาวซีวาย
ลูกสาวซีไว้ท้องกับยังพ่อ
ท้องเทพสามหนึ่งครับ
ท้องกับเคฟสามหนึ่งนะครับสูงประมาณร้อยเท่าใดพ่อ
สี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้านะครับวัดแล้วเด้อครับพี่น้อง วัดเรียบร้อย
สี่ห้าสี่สิบหก
ตอนนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับบ่มี
อ่ะเบิ่งเหลี่ยมตัวชัดๆครับพี่น้องนะครับนี่ล่ะ เหลี่ยมตัวนะครับลูกสาว ซี วาย ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับสายพันธุกรรมนะครับแม่จุด เอฟ หนึ่งลูกจุด เอฟ สองครับพี่น้องนะครับได้ตัวเมีย ลูกออกมาเป็นตัวเมียลูกตี เอฟ สองนะครับสบายครับพี่น้องนะครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
แข้งขาใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ขาไง
แข้งขาใหญ่กระดูกงามครับพี่น้องตัวนี้นะครับสี่หมื่นเจ็ดพันเนาะพ่อยอดเนาะ
สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับต่อได้
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับราคาห้อง
บ่ไก่กับส่งฟรีร้อยโลคือเก่า
ต่อรองได้นะครับไม่ไกลส่งฟรีนะครับ เอาประกันตำหนิประกันท้องนะครับตัวแม่ลูกกี่บาทพ่อยอด
แม่ลูกอยากได้เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้านะครับ
ลูกสาวอเมริกา
ไอ้พอเราไล่ลูกลูกขึ้นจักหน้อยครับพี่น้องนะครับ ลูกสาวเฮ็ดเขาเด้อนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับ ลูก
สาว อันนี้เต็มสี่เดือนปานใดดอกวันที่ยี่สิบสอง
ลูกสาว อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าบ่พ่อ
ครับผม
สาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ
นี่ไป
ใบเบอร์หลอดครบนะครับแม่ท้องไว้พ่อ
แม่ท้องแล้วครับ
ท้องก็ยังพ่อ
ตรวจท้องเรียบร้อย
แม่ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องนะครับสองเดือนกว่าเนาะพ่อเนาะ
ที่แยกเพศอย่างดีครับผม
โอ้ขึ้นเร็วตัวนี้
ขึ้นเร็ว
ลูกสาวกับใบเอกสารครบเด้อครับพี่น้องนะครับเอกสารนะครับ
ครับผม สมแยกเพศมาอย่างดี
เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับในการไทยนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับซื้อสองได้สามครับพี่น้องนะครับ นี่แหละได้เมียลูกงามๆนะครับเมียสูงร้อยห้าสิบได้บ่พี่ยอด
ร้อยห้าสิบสอง
ร้อยห้าสิบสองนะครับประกันเลย
ครับวัดแล้ว
เอา